لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون พี่น้อง ชาวจุมอะห์ที่มีเกียรตินะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลลาห์วะชุกริลลาห์ ขอให้เรานั้น ได้ตื่นตัวมาทบทวนความ กรุณาปราณีความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงเกรียงไกร ที่มีต่อพวกเรา ตื่นมาชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในสิ่งที่พระองค์นั้นทรงสร้างสรรค์ ตื่นมาชื่นชม ความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ตื่นมาสู่รุ่งอรุณของวันใหม่ด้วยการชุกร ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและตออัตต่อพระองค์ ขอให้ความสำนึกของพวกเรา จงรำลึกอย่างฝังใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประทานให้กับพวกเรา เช่นกันทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับล้วนแล้วแต่มาจากพระองค์อัลลอฮ์ทั้งสิ้น เรา ต้องมาอยู่เพื่อพระองค์ และในขณะเดียวกันเราจะต้องกลับไปหาพระองค์อีกเช่นกัน ดังนั้น ตัวเราเอง ลูกๆของเรา ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของเรา เราจะต้อง มอบ ถวายแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จึงขอให้พวกเราทั้งหลายนั้นจงจุดไฟแห่งอีมานให้เกิดขึ้นในหัวใจของพวกเรา ให้มันลุกช่วงโชติชัชวาลด้วยพลังแห่งการตักวา และพลังแห่งการตออัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พวกเรา ในฐานะที่เป็นมุสลิม ในฐานะที่เราเป็นผู้ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในฐานะที่ภารกิจอันยิ่งใหญ่ของพวกเราก็คือ การทำความดี เพื่อตัวเอง ถวายแด่อัลลอฮ์และทำความดีนั้นจะต้องส่งผล ไปยังสังคมด้วย เราจะต้อง ถือว่าที่ไหนก็ตามแต่มีสาระ มีประโยชน์ต่อพี่น้องมุสลิมของเรา เราพร้อมที่จะอุทิศตน เสียสละ ไปมีส่วนร่วมณที่ตรงนั้น และที่ไหนก็ตามแต่ที่มีความขัดแย้งแตกแยกร้าวฉานแก่พี่น้องของเราและอิสลาม เราจะต้องสลัดทิ้ง และเราจะต้องพยายามในการที่จะไกลเกลี่ย ต่อสู้ทำลายมันให้ถึงที่สุด พี่น้องครับที่ไหนที่ส่งเสริมการสร้างความดีความสามัคคี ตลอดจน ความเป็นตัวอย่างต้นแบบที่ดีให้แก่พี่น้องของเรา เราจะต้องไม่ลังเลที่จะไปมีส่วนร่วมทันที พี่น้องครับ คุตบะห์สั้นๆวันนี้นะครับ ผมขอนำเสนอ ทำไม มุสลิม จะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม พี่น้องครับ วันนี้ถ้าหากว่าเรามาตั้งโจทย์และมาร่วมกันหาคำตอบและคำเฉลยว่าทำไม มุสลิมจะต้องรับผิดชอบต่อสังคม เราจะอยู่คนเดียวได้ไหมโดยไม่เกี่ยวข้องกับใครเลย ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ใครจะเป็นใครจะตายไม่ใช่ธุระของเรา ผมไม่รู้ผมไม่ทราบขอเพียงว่า ขอให้ตัวเองมีชีวิตรอดมีความเจริญก้าวหน้าสมบูรณ์พูนสุขก็โอเคแล้ว พี่น้องครับ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมาปรับความคิดกันสักนิดหนึ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างพวกเรามานั้นนะครับ พระองค์มีเป้าหมายชัดเจน ไม่สเปะสปะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มอบอามานะห์อันยิ่งใหญ่ให้กับพวกเราก็คือเรามาทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ และในขณะเดียวกันเราก็มาทำหน้าที่เป็นผู้แทนของพระองค์สร้างความเจริญให้เกิดขึ้นในโลกนี้ นั่นหมายความว่าภารกิจอันทรงเกียรติของเรานะครับอย่างน้อยมีสองประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งเราจะต้องทำอิบาดะห์ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยไม่ขาดตกบกพร่อง ใช้ความอิสลาส เป็นต้นทุนใช้แนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ เป็น เครื่องมือของการเดินทาง และในขณะเดียวกันเราก็ต้องทำหน้าที่ต่อสังคม ซึ่งสังคมนั้นนะครับมีทั้งมนุษย์และสิ่งที่ไม่ใช่เป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับฉะนั้นเราเป็นคนดีของอัลลอฮ์อย่างเดียวไม่ได้ เราจะต้องเป็นคนดีของอัลลอฮ์ด้วยและในขณะเดียวกันเราจะต้องเป็นคนดีของสังคมด้วย พี่น้องครับความรับผิดชอบในหน้าที่นะครับของตนเองที่มีต่อสังคมนั้นอิสลามได้กำหนด ไว้ทั้งรูปแบบของการบังคับหรือเป็นฟัรดูและก็เป็นรูปแบบของอาสาสมัครหรือเป็นสุนัตนะครับโดยถือว่าทุกคนนั้นจะต้องมารับรู้ นะครับโลกนี้เกิดมาปั๊บเนี่ยเราเป็นหนี้สังคมทันทีเลยนะครับพี่น้อง เราจะอยู่ตามลำพังไม่ได้ แม้เราจะเกิดมานะครับ หาใช่ว่าจะมีบิดามารดาหรือพ่อแม่เราเท่านั้นแต่แน่นอนนะครับเราเกิดมาก็มีคนที่มีส่วนร่วมทันทีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับผู้ที่ทำคลอด หรือผู้ที่อำนวยความสะดวกให้กับพวกเรา และแม้แต่น้ำอสุจิหรือน้ำมันนีของเรานั้น มันก็เกิดจาก เลือดนะครับคำถามก็คือว่าเลือดมาจากไหน นะครับเลือดก็มาจากการกินการดื่มของพวกเรานะครับมันก็เป็นสัญลักษณ์นะครับว่าอาหารที่เรารับประทานนั้น ถ้าเป็นข้าวข้าวก็มาจากชาวนา ถ้าเป็นปลาปลาก็มาจากชาวประมงนะครับถ้าหากว่าเป็นวัสดุอุปกรณ์ ก็แน่นอนนะครับมาจากพ่อค้าแม่ขายซึ่งเราจะต้องเป็นผู้ รับบริการนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็เห็นได้ว่าเราอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้นะครับดังคำพูดที่จะออกไปในทางที่ตักกะบุตสักนิดหนึ่งนะครับอิสลามนะครับไม่ยอมรับกับสิ่งเหล่านั้นเช่นคำว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับซึ่งอิสลามนั้นสอนเราให้เรา ฝากชีวิตของพวกเราไว้แด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุศอมัดอัลลอฮ์เท่านั้นนะครับเป็นที่พึ่งสำหรับเราเสมอแน่นอนนะครับกระบวนการในการ ทำงานนั้นเราจะต้องมีการวางแผนเราจะต้องมีการบริหารจัดการเราจะต้องมีการทุ่มเทนะครับแต่อิสลามนั้นให้เราตะวักกุลต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอิสลามนั้นให้เราดูอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจะเก่งแค่ไหนจะเชี่ยวชาญแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าอัลลอฮ์ไม่อนุมัติให้เราประสบความสำเร็จนั้นนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นอิสลามจึงกำชับมากๆเลยให้ความสำคัญ กับการใส่ใจกับสังคมนะครับโดยที่พื้นฐานแรกของอิสลามโดยเฉพาะอย่างยิ่งรุกลอิสลาม5ประการ ซึ่งประกอบไปด้วยระบบซะกาตนี่แหละครับเป็นสวัสดิการสังคมผู้ที่เข้มแข็งผู้ที่มีความสามารถนั้นจะได้ช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่านะครับลดช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยเป็นการซับน้ำตาเยียวยานะครับผู้ที่สูญเสียที่เป็นรูปธรรมที่สุดนะครับซะกาตเปรียบเสมือนกับแรงขับหรือแรงกระตุ้นให้เราตระหนักซึ่งภาระหน้าที่ทางสังคมที่เราจะต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับแม้แต่ผู้ทรงสิทธิ์8จำพวกซึ่งไม่ใช่ญาติของเรานะครับ แต่เราจะต้องช่วยเหลือเขาอันเนื่องมาจากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงขอร้องนะครับเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กำหนดเป็นโครงสร้างของศาสนาอิสลามไว้แล้วนะครับ พี่น้องที่มีกะลีมะห์ก็คือเป็นพี่น้องร่วมอุดมการณ์พี่น้องร่วมชะตาเดียวกับพวกเรานะครับเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งของสังคมเงินทองกำไรรายได้ของเราถ้าวิเคราะห์กันให้ดีแล้วเราพบว่าเราไม่ได้ทำขึ้นมาเองนะครับเราได้มาจากผู้อื่นทั้งนั้น ซึ่งแน่นอนว่าบุคคลผู้ทรงสิทธิ์จำนวน8จำพวกก็รวมอยู่ในตรงนั้นด้วยใช่ไหมครับ เงิน100 บาทอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราครอบครองนะครับ97 บาท 50 สตางค์ ส่วน2 บาท 50 นั้นก็เป็น ส่วนของบุคคล8จำพวกที่เราจะต้องไม่ละเมิดสิทธิของเขาฉะนั้นเราจะต้องจัดระบบซะกาตเพื่อที่จะไปช่วยเหลือนะครับเขานั่นเองฉะนั้นซะกาตก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนนะครับและความอดอยากผู้คนในสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องครับในสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งเราคงจะรับทราบรับรู้นะครับว่าพี่น้องของเราจำนวนมากเหลือเกินนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด -19 นะครับส่งผลถึงระบบเศรษฐกิจส่งผลถึงปัญหาสังคมและส่งผลถึงปัญหาทางด้านการศึกษาด้วยนะครับแม้แต่อิบาดะห์เองนะครับเราก็ยังทำกันได้ไม่เต็มที่นะครับต้องมีมาตรการในการที่จะป้องกันนะครับให้เรารอดพ้นจากวิกฤตตรงนั้นเป็นบูรณาการระหว่างหลักสาธารณสุขและก็หลักการศาสนาเข้าด้วยกันนะครับ พี่น้องครับ ผู้ที่ ประสบอุบัติภัยนะครับเราก็เป็นหน้าที่ของเราเช่นเดียวกันที่จะเสริมสร้างฐานะนะครับและศักดิ์ศรีความมั่นคงให้กับพวกเขาเหล่านั้นนะครับซึ่งเป็นหลักประกันทางสังคมก็มีรากฐานมาจากศาสนาเป็นการเห็นอกเห็นใจเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับของผู้ที่มีมากโอกาสในการที่จะช่วยเหลือคนที่ ด้อยโอกาสนั่นเองนะครับนี่คือความงดงามนี่คือความสวยงามของศาสนาอิสลามพี่น้องชาวจุมอะห์ที่มีเกียรตินะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ วันนี้วิกฤตเกิดขึ้นในโลกใบนี้มากมายเหลือเกินนะครับเราจะวิเคราะห์ตรงไหนก็แล้วแต่ เราลองมาเอ็กซเรย์เราลองมาตรวจสอบสุขภาพความเป็นอยู่ของพวกเรากันบ้างจะดีไหมครับว่า รากฐานทางศีลธรรมของเยาวชนมุสลิมของเราในปัจจุบันตกต่ำมากเกิดวิกฤต เกือบทุกมิติสังคมบอบช้ำเน่าเฟะ ลูกหลานของเราซึ่งเป็นอนาคตของพวกเรานั้น นะครับก็ ตกเป็นทาส ของอารมณ์ฝ่ายต่ำนะครับเป็นมุสลิมที่กลายพันธุ์นะครับเกิดปัญหาเยอะแยะมากมายไม่ว่าเราจะ อยู่ในมุมไหนก็ตามแต่การแต่งกายของลูกหลานมุสลิมะของเราพฤติกรรมของลูกหลานที่เป็นมุสลิมีนของเรานะฮะซึ่งเขาตกเป็นทาสของวัตถุนะครับตกเป็นทาสของไอทีติดเกม แล้วก็ตกเป็นเหยื่อของผู้ที่ไม่ประสงค์ดีไม่ว่าจะเป็นการมั่วสุมไม่ว่าจะเป็นการเสพยาปล้นจี้ฉกชิงวิ่งราวขโมยนะครับหรืออาชญากรรมเกิดขึ้นเกิดทุกหัวระแหงนะครับปัญหาเหล่านี้อันเกิดขึ้นมาจากว่าปัญหาที่เรานั้นต่างคนต่างอยู่นะครับเราไม่ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับพี่น้องครับ โรคระบาดโควิด -19 เรายอมรับนะครับว่าการป้องกันนั้นส่วนหนึ่งเรา ควรจะใช้วัคซีนนะครับเพื่อที่จะป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันผู้อื่นด้วยแต่ในขณะเดียวกันเราจะต้องใช้หลักการของศาสนานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้กล่าวซึ่งเป็น เป็นนิทัศน์อุทาหรณ์เป็นการให้ข้อคิดได้เป็นอย่างดีนะครับว่าซอฮารันฟาซาตุฟิลบัรริวัลบะฮ์บิมากาซาบัตไอดินนาสนะครับความเสียหายที่มันเกิดขึ้นบนน่านน้ำแล้วก็บนบก ก็อันเนื่องมาจากว่าน้ำมือของมนุษย์ทั้งนั้นนะครับฉะนั้นมนุษย์ปฏิเสธความรับผิดชอบตรงนี้ไม่ได้เลยวันนี้เรามาลองดูสิครับว่าสังคม ที่มันได้รับผลกระทบแบบนี้มันมาจากสาเหตุนะครับจากพวกเรา หรือเปล่านะครับเราต้องมาช่วยกันวิเคราะห์ด้วยนะครับเราจะปล่อยให้สังคมของเราถูกย่ำยีถูกทำลายนะครับโดยกระบวนการของชัยฏอนไม่ได้อีกต่อไปนะครับเราจะต้องผลึกกำลังร่วมด้วยช่วยกันทำงานกันเป็นทีมทำงานกันเป็นญามะห์สร้างความเป็นเอกภาพทางด้านความคิดนะครับและการกระทำแล้วก็ วิเคราะห์ปัญหาในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบนะครับและเราก็ต้องจัดลำดับความสำคัญของปัญหาด้วย นะครับว่าอันไหน เราจะเริ่มต้นก่อนอันไหน เรานะครับจะค่อยเป็นค่อยไปนะครับพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เรียกร้องนะครับถือว่า เป็นพระบัญชากันแล้วกันนะครับ วัลตะกุมมินกุมอุมมะตุยะดะอูนะอิลัลค็อยร วะยะมุรูนะบิลมะอรูฟวะยันฮานะอานิลมุนกัรวะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูน อัลลอฮ์ บอกว่าจงให้มี จากพวกท่านกลุ่มหนึ่ง ซึ่งต้องทำหน้าที่เรียกร้องเชิญชวนไปสู่ความดี และห้ามปรามจากความชั่ว และเขาเหล่านั้นแหละจะประสบความสำเร็จพี่น้องครับฉะนั้นวันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าสังคมของเราที่มันมีปัญหาเป็นไปได้หรือไม่ว่าเราไม่ได้ทำหน้าที่ ในการเรียกร้องเชิญชวนนะครับผู้คนสู่ความดีของอิสลาม หรือถ้าหากว่ามีใครสักคนหนึ่งกลุ่มหนึ่งทำความผิดนะครับเราก็เอาหูไปนาเอาตาไปไร่โดยไม่ได้ใส่ใจไม่ได้แยแสนะครับ ท่านนบีมาตอกย้ำอีกนะครับว่ามันรออามิงกุมมุงคารอนฟันยุกัยริ บิยาดีฟะอิลลัมยัสตติฟะบิลิซานิฮิฟะอิลลัมยัสตติฟะบิกัลบิ วะซาลิกะอัฎฟุลอีมาน ใครก็ตามแต่ในหมู่พวกท่าน นะครับเห็น คนหนึ่งคนใดทำความชั่วหรือทำความผิดก็ต้องยับยั้งด้วยอำนาจหรือด้วยมือหรือถ้าหากว่าไม่มีความสามารถนะครับก็ต้องแนะนำใช้คำพูดแนะนำนาซีฮะห์หรือไม่มีความสามารถอีกนะครับก็จะต้องใช้หัวใจนะครับแต่การใช้หัวใจนั้นท่านนบีบอกว่าอีมานอ่อนที่สุดนะครับพี่น้องครับเราต้องมาตั้งข้อสังเกตนะครับว่าวันนี้เรามีอำนาจเต็มไหมนะครับ ตามที่ท่านนบีบอกการใช้อำนาจให้เต็มผมว่ามีแน่เช่นในสถาบันครอบครัวพวกเรามานั่งตรงนี้ก็คือเป็นผู้นำของครอบครัวผู้นำของครอบครัวเปรียบเสมือนกับนายกรัฐมนตรีถ้าหากว่าครอบครัวเปรียบเสมือนประเทศฉะนั้นเรามีอำนาจเต็มครับ เพราะเราเป็นนายกเราต้องมีอำนาจเต็มถ้าคนในครอบครัวของเรานะครับไม่อยู่กับอิสลามคนในครอบครัวของเราออกห่างจากอิสลามเป็นหน้าที่ของผู้นำครอบครัวที่จะต้องจัดการ ต้องใช้อำนาจนะครับเพราะเรามีอำนาจเต็ม แต่ถ้าหากว่าในระดับสังคมที่สูงขึ้นไปแน่นอนนะครับก็มีคนอีกระดับหนึ่งก็ไม่เป็นไร ก็ว่ากันไปตามสถานภาพนะครับเพราะท่านนบีบอกว่ากุลุกุมรออินวะกุลุกุมมัสอูลุนอันรออียะติทุกคนมีหน้าที่ ที่ต้องรับผิดชอบและทุกคนนั้นก็จะต้องรับผิดชอบถูกสอบถามในหน้าที่อันนั้น เราถูกสอบถามในฐานะที่เป็นผู้นำครอบครัวนะครับ ลำดับต่อมาถ้าหากว่าเรายังไม่มีอำนาจอีกนะครับก็ใช้การ นาซีฮัต นาซีฮัตนี่แปลว่าติชมอย่างสร้างสรรค์นะครับไม่ใช่ ประจานคนอื่นนะครับแนะนำแนะแนวโดยใช้ฮิกมะห์ใช้วิทยาปัญญาใช้จิตวิทยานะครับอย่าทำให้พี่น้องของเรานั้นต้องเสียหน้า นะครับเราต้องทำด้วยหัวใจที่มีความบริสุทธิ์นะครับหรือถ้าหากว่าในระดับที่3นี่แน่นอนนะครับเราถือว่า ท่านนบีบอกว่าอยู่ในระดับที่อ่อนแอมากนะครับก็คือ ใจของเราไม่เห็นด้วยกับสิ่งนั้นนะครับเราก็ต้องออกห่างจากความผิดอันนั้นแล้วก็ช่วยดูอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้ คนนั้นหรือสังคมนั้นเปลี่ยนแปลงไปสู่ในสิ่งที่ดีกว่า พี่น้องครับมีกรณีศึกษาในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในสงครามตาบูกมีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งชื่อกะอับบินมาลิก กับพวกอีก2คนไม่ได้เข้าร่วมสงครามพร้อมกับนบีและซอฮาบะห์นะครับคือเขาตั้งใจว่าจะไป แต่ว่าเขาจะติดตามไปทีหลังนะแต่ท้ายที่สุดก็ไม่ทันกองคาราวานของท่านนบี นะครับพี่น้องรู้ไหมครับว่า นบีมีจุดยืนอย่างไรกับเขานะครับนบีไม่พูดไม่คุยบรรดาซอฮาบะห์ไม่พูดไม่คุยบรรดาภรรยาของพวกเขาก็ไม่พูดไม่คุยใช้เวลา50วันนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าพวกเขานั้นเห็นแก่ความสุขสบายมากกว่าความเหนื่อยยากเห็นแก่ผู้ที่นะครับ คือสบายมากกว่าที่จะออก ไปอยู่กลางแดดนะครับเห็นแก่การอยู่บ้านมากกว่าที่จะเดินทางทั้งที่พวกเขาเป็นมุมินนะผมขอย้ำขีดเส้นใต้เลยว่าเขาเป็นระดับซอฮาบะห์ของท่านนบีนะครับซึ่งมีอีหม่านที่สูงมากมีความซื่อสัตย์นะครับแต่ท้ายที่สุดด้วยที่เขาไม่มีส่วนร่วมในครั้งนั้นท่านนบีนะครับก็บอยคอตท่านนบีแล้วก็สั่งให้บรรดาซอฮาบะห์ทำให้เขามีความรู้สึกว่าโลกนี้มันคับแคบเหลือเกินนะครับแต่หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้อภัยผ่านอัลกุรอานนะครับ ท่านกะอับบินมาลิกเนี่ยได้บริจาคทรัพย์ของเขาเกือบหมดในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเป็นการชดเชยที่เขาได้ทำพลาดไปนิดเดียวเองไม่ได้เยอะหรอกครับ แต่พี่น้องครับเรา มาสำรวจตัวเองนะครับว่าแต่ละวัน นะครับแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนนั้นนะครับเราได้ทำหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นผู้ที่นำเสนออิสลามบอกอิสลามนะครับให้กับคนอื่นแล้วหรือยัง ตรงนี้เป็นเรื่องประเด็นที่ยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับไม่ได้หมายความว่าการบอกอิสลามให้กับคนอื่นนั้นต้องมีความรู้อันมากมายไม่ใช่ครับคนที่มีความรู้ก็ต้องบอกอีกแบบหนึ่งให้สมฐานะแต่เรามีความรู้น้อยเราต้องมีส่วนร่วม ในการที่จะเรียกร้องเชิญชวนผู้คนให้เขานั้น รู้จักและก็มีความ เข้าใจอิสลามที่ถูกต้อง พี่น้องครับ ในประเทศอังกฤษนะครับมุสลิมในประเทศอังกฤษนั้น เขาใช้ การดะวะห์เชิงรุก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนำเสนอความงดงามของอิสลามแก่สาธารณชน และเขาหักล้างฝ่ายตรงกันข้ามที่กล่าวหาและใส่ร้ายว่ามัสยิด เป็นแหล่งเพาะเชื้อการก่อการร้ายเขาก็จัดงานนะครับให้พี่น้องที่ไม่ใช่เป็นมุสลิมนั้นมาทัศนศึกษาที่มัสยิด มาดูมัสยิดนะครับแบบประสบการณ์ตรง เพื่อให้เขาเหล่านี้กลับไป PR หรือประชาสัมพันธ์ให้เห็นว่ามัสยิดนั้นเป็นสถานที่แห่งเราะห์มะห์เป็นบ้านแห่งอัลลอฮ์ที่มีความสงบมากเลยนะครับ เขาก็กลับไปพูดปากต่อปาก เห็นชัดเจนว่านี่คือเทคนิคนะครับของพี่น้องในประเทศอังกฤษ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะทำงานเชิงอาสาเขาจะช่วยเหลือสังคมอย่างสร้างสรรค์นะครับเช่นคนที่เป็นแพทย์ก็จัดหน่วยแพทย์เพื่อที่จะไปตรวจร่างกายให้กับทุกศาสนิกทุกศาสนาโดยไม่มีข้อรังเกียจเดียดฉันนะครับจากนั้นเขาก็ร่วมไม้ร่วมมือกันทำความสะอาดถนนหนทางสาธารณะที่ทุกคนมาใช้ประโยชน์ร่วมกัน เห็นไหมครับว่าคนอื่นก็จะเห็นว่านี่คือความใจกว้างของมุสลิมนะครับไม่ใช่เราทำเพื่อตัวเองพวกของตัวเองญาติของตัวเองเท่านั้นนะครับดังที่คนบ้านเราสังคมบ้านเรานิยมกันนะครับประการต่อมานะครับเขาทำตัวของเขาให้เป็นประชาชาติมือบนเป็นประชาชาติที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น นะครับชอบช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาส วันดีคืนดีนะครับเขาจัดอาหารเลี้ยงคนยากจน จัดเป็นอีเวนต์ นะครับเชิญชวนให้คนมาบริจาคแล้วก็เอาเงินบริจาคเหล่านี้ไปช่วยเหลือนะครับมนุษยชาติ ตรงนี้แหละครับเป็นการดะวะห์เชิงรุกเป็นการแนะนำอิสลามอย่างสร้างสรรค์และคนอื่นเขาก็รักอิสลามผ่านพฤติกรรมของพวกเราในฐานะที่เป็น มุสลิมนะครับ ฉะนั้น พี่น้องและท่านผู้มีเกียรติที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ เราอยู่ในโลกนี้ ก็เหมือนกับ เราอยู่ในเรือลำหนึ่ง นะครับ จุดมุ่งหมายปลายทางของพวกเรา ก็คือข้างหน้าเราจะต้องปลอดภัยเราจะต้องสู่ฝั่ง แต่ถ้าหากว่าต่างคนต่างอยู่โดยที่เราไม่ใส่ใจกันเลยนะครับ คนหนึ่งไปเจาะท้องเรือ คนที่เห็นนะครับก็ไม่เข้าไปตักเตือนพี่น้องครับสักวันหนึ่งเรือนั้นก็จมและจมก็จมกันทั้งลำนะครับฉะนั้นสังคมก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะต้องคิดอย่างนั้น ในหมู่บ้านของเรา มีการ ทำงานที่ผิดกฎหมายผิดหลักการศาสนานะครับเราก็จะต้องมา ร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะหักห้ามแนะนำอย่างไรที่ให้เขานั้นเลิกจากสิ่งนั้นนะครับหรือถ้าหากว่ามีใครสักคนหนึ่งทำความดีนะครับเราก็จะต้อง ให้กำลังใจนะครับสนับสนุนส่งเสริมมิฉะนั้นแล้วเป็นไปได้นะครับว่า ความชั่วเหล่านั้นก็อาจจะกลายเป็นบาละ นะครับบาละก็คือสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงทดสอบซึ่งเมื่ออัลลอฮ์ทดสอบแล้วทุกคนก็จะรับร่วมกัน ดังเช่นนะครับโรคระบาดในวันนี้เราลองมาคิดดูนะครับว่าทำไมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจึงส่งทหารของอัลลอฮ์นะครับ มาแบบครั้งแล้วครั้งเล่า เดลต้ายังอยู่ โอมิครอนก็มา เหมือนกับวิกฤตซ้ำซ้อนวิกฤตที่มันเป็นฝาแฝด นะครับเราลองมาพิจารณาลงนั้นลองดูนะครับว่าเราอาจจะพลาดเรื่องหนึ่งเรื่องใดหรือเปล่านะครับตรงนี้ผมอยากจะเรียกร้องเชิญชวนนะครับว่าให้เรามาทบทวนตัวเองนะครับแล้วให้เรานั้นมาอยู่กับอัลลอฮ์แล้วก็อยู่ในกรอบของศาสนาให้ได้นะครับแล้วก็มันขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้วิกฤตเหล่านี้นะครับหายไปจากพวกเราในเร็ววันและอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะตอบรับความดีตอบรับดุอาของเราอย่างแน่นอนนะครับบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอาซีม วะอียะกุมบิมาฟีมินันอายาติวะซิกรินฮะกีมวะตะกับบะละมินนีวะมินกุมติลาวะตะอินนะวัสซามีอุนอาลีม วัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุมินีนวัลมุมินาตมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันกะมาอะมัร อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ Sayyidul jinni wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Fa ya ibadallah usikum wa iyaya bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina wa man tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat an ahya'i minhum wal amwat. Allahumma izzal Islam wal muslimin wa aziz syirka wal musyrikin wa dabbir a'da'aka a'da'ad din wansur ibadakal mu'minin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana zalamna anfusina wa in taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa iqamus shalah.